น้องๆ คะ เรามาหาน้ำหนักของสุนัขตัวนี้เป็นหน่วยกิโลกรัมและกรัมกันค่ะ สุนัขตัวนี้หนัก 3,220 กรัมค่ะ เราสามารถเขียน 3,220 กรัม เท่ากับ 3,000 กรัม บวก 220 กรัม 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้น 3,000 กรัม เท่ากับ 3 กิโลกรัมค่ะ 3,000 กรัม บวก 220 กรัม จึงเท่ากับ 3 กิโลกรัม 220 กรัมค่ะ สุนัขตัวนี้หนัก 3 กิโลกรัม 220 กรัมค่ะ เรามาหาน้ำหนักมันฝรั่งกระสอบนี้กัน มันฝรั่งกระสอบนี้หนัก 6,800 กรัม เราสามารถเขียน 6,800 กรัม เท่ากับ 6,000 กรัม บวก 800 กรัม 6,000 กรัม เท่ากับ 6 กิโลกรัม ดังนั้น น้ำหนักของมันฝรั่งถุงนี้หนัก 6 กิโลกรัม 800 กรัมค่ะ เรามาแปลงหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัมกันต่อค่ะ เราสามารถเขียน 10,200 กรัม ได้เท่ากับ 10,000 กรัม บวก 200 กรัม 10,000 กรัม เท่ากับ 10 กิโลกรัม ดังนั้น 10,200 กรัม เท่ากับ 10 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ เราสามารถเขียน 5,030 กรัม ได้เท่ากับ 5,000 กรัม บวก 30 กรัม 5,000 กรัม เท่ากับ 5 กิโลกรัม ดังนั้น 5,030 กรัม เท่ากับ 5 กิโลกรัม 30 กรัมค่ะ